ผักสะเดาครับผักสะเดา ขมขมลำลำ อืม อืม ขมแซ่บดีครับ สวัสดีครับพบกับช่องบ่าวแคงพากิน channel ครับผม วันนี้บ่าวแคงสปาพี่น้องมาแซ่บครับซุปหน่อไม้ครับผม เมนูแซ่บๆครับมีทั้ง ผักสะเดา ผักชีลาวครับผมมาเป็นกับแกล้มครับผม <coughs> มาเลยครับผมมาแซ่บกับบ่าวแคงครับผม วันนี้เอาอาหารบ้านๆครับผมอาหารพื้นบ้านของ อีสานครับซุปหน่อไม้ครับผม มาเด้อครับพี่น้องมาแซ่บน้ำกันครับคำแรกคือเก่าครับพี่น้องครับ ให้เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นก่อนครับ คำแรกคือเก่าครับ มาเด้อครับมาแซ่บบ่าวแคงเด้อเจ้าที่เจ้าทางครับผม อ่ะเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับ มาครับพี่น้องครับ มาแซ่บน้ำบอกแข้งครับผม ลืมบอกไปครับข้าวเหนียวอ่อนครับผมข้าวเหนียวอ่อน ครับผม ปึ้งหนึ่งมาใหม่ๆครับผม มาครับมาแซ่บน้ำกันครับ อืม อืม แซ่บๆซุปหน่อไม้ ผักสะเดาครับผักสะเดา ขมขมลำลำ อืม อืม ขมแซ่บดีครับ อืม ผักสะเดา อืม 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 ผักชีลาวครับพี่น้อง อืม เข้าหน้าหนาวแล้วพี่น้อง เลยตู้ผับเด้อครับผม เข้าหน้าหนาวอีกแล้ว อืม โอ้แซ่บๆจุ่มน้ำมันพี่น้อง สบายดีครับ อืม เบิ่ง ผักกะเดากินกับบนก็แซ่บครับพี่น้อง กินกับซุปหน่อไม้ก็แซ่บ มาเด้อมาแซ่บนำกันครับ ซุปหน่อไม้อาหารพื้นบ้าน อีสานครับผมอีสานบ้านเฮา อืม ขอตัวขอไปเด้อเสียงลมแห้งครับพี่น้อง พอดี พอดีบ่มีไมค์ครับ ตัดเสียงเสียงลมออกบ่ได้ต้องขอตัวขออภัยเด้อครับผม บ่ได้ซื้อไมค์คือกันนะครับผม เบิ่งราคาไมค์ครับผม ซื้อแพงก็บ่ได้บ่บ่มีเงินครับผม หาซื้อไมค์ถูกๆไว้ใช้ก่อน กลัวพี่น้องรำคาญครับผมเสียงลมมันแรงหลาย มันหนาวหน้าหนาวผมเสียงลมแรงแรง บ่แข้งตัดเสียงรบกวนบ่ได้บ่มีไมค์ครับ อืมแซ่บครับพี่น้อง ซุปหน่อไม้ อืม ผักชีกุ้ง อืม ผักกะเราขมขมขมน่ะแซ่บครับ ผักกะเดาครับ อ่ะแซ่บพี่น้อง อยู่บ้านเฮาอยู่ต่างจังหวัด กินง่ายๆครับพี่น้องมีหยังก็กินไปง่ายๆครับผม มันหนาหนาวลมมันแห้งครับพี่น้องครับ เราแข้งพยายามปรับเสียงรบกวนออกอยู่มันปรับบ่ได้เลย บ่มีไมค์ครับ ถ้ามีไมค์มันจะปรับได้ ผิดพลาดอิหยังก็ช่วยบอกช่วย นี่เด้อ ถ้าปรับปรุงส่วนไหนได้บ่แข้งเราจะพยายามปรับปรุงครับผม แต่เรื่องเสียงรบกวนนี่ยังเฮ็ดบ่ทันได้ครับผมต้องรอซื้อไมค์ก่อน อืม อิ่มนะครับผมพี่น้อง คำมัน อืม มา อืม อืม ขอบคุณสุผู้ทุกคนขอบคุณหลายๆเด้อครับที่เบิ่ง บ่าวแข้งนี่เบิ่งชมเบิ่งคลิปบ่าวแข้งนี่ตามบ่าวแข้งครับโอกาสหน้าพ้อแข้งใหม่ครับผมขอบคุณครับผม